สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะพบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ชมบอนสีกันไปก่อนนะคะหลังจากที่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนรดน้ำไปแล้วนะคะ ถามว่า ต้องรองกระถางไหม ส่วนนี้ไม่ค่อยได้รองกระถางนะคะ วันไหนฝนตกก็จะ ได้น้ำชุ่มฉ่ำวันไหนฝนไม่ตกแม่ใหญ่แอ๊กก็จะ รดน้ำด้วยบัว หรือสายยางนะรดด้วยมือตัวเองนะคะ ก็พาผู้ชมมาชมนะคะ อันนี้อยู่สองข้างทางเดินเข้าบ้าน นี่ เดี๋ยววันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะพาไปตัดจอมบอนสีนะคะ อันนี้เป็นหัวบอนสีไก่ ตระกูลไก่แม่ใหญ่แอ๊กไม่ค่อยจำชื่อนะรู้แต่ว่ามันอยู่ในตระกูลไก่โอ้โอ้ติดมือ นี่หัวใหญ่เลยนะ มันเหลือแค่ใบเดียวก็เลยดึงออกมาพอดึงออกมาก้านมันหลุด ก็เลยตัดสินใจจะเอามาตัดจอมล้างน้ำ รากมันแค่ยาวๆดีๆนะ สงสัยตอน 3-4 วันก่อนมันไม่ได้รดน้ำแม่ใหญ่แอ๊กก็เลย วันนี้ก็เลยเอามา ตัดจอมซะเลยนะใบเขาเหี่ยวไปใช้มีดคมๆสักหน่อยนะคะตัด นะมีดคมๆสะอาดๆตัดไปเลย เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะล้างสักหน่อยนะคะแล้วก็จะตัดเอารากออกนี่สองส่วนเลยทำแค่นี้แหละ เดี๋ยวมีตาออกมาอยู่เดี๋ยวจะแค่เอาตาจักหน่อย เดี๋ยวนะตัดรากออก เพราะว่ารากนี้เอาไว้ก็ ไม่ไปต่อแล้วเดี๋ยวรากเขาก็จะเน่ามันจะเกิดรากใหม่มาเองนะคะ อาจจะแค่เอายอดออก เอาไม่เยอะหรอกค่ะที่เหลือก็จะเอาไปฝังดินกลบไว้เหมือนเดิม เอาไว้ให้หัวบอนเขาค่อยๆทยอยออกยอด เพราะส่วนใหญ่แม่ใหญ่ก็จะทำแบบนี้ ถ้าจะผ่าหัวก็ได้นะได้สัก ประมาณ 5-6 ชิ้นประมาณ10 ชิ้นน่ะผ่าชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ก็ตัดรากออกไป เพราะว่ารากเก่าเดี๋ยวเขาก็เน่า นี่หนีบออกให้หมดเลย เดี๋ยวเขาจะสร้างรากใหม่ออกมาเองนะคะ แล้วก็จะเกิดยอดใหม่ออกมาแบบเนี้ย ไม่ต้องไปกังวล เอาดินกบๆสักหน่อยแล้วก็รดน้ำ รดน้ำลงไปเลย ดินเริ่มยุบ กดหัวลงไปจังหน่อย เดี๋ยวจะหาดินมาโรยกบใหม่ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ แม่ใหญ่ก็จะวางไว้ในที่ร่มมาแหละ ดินไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรใช้ดินใบไม้ผุนี่มาดูตัวนี้นะคะ อันนี้ไก่ตัวงามจำได้ ทั้งสวนจำได้แต่ไก่ตัวนี้แหละ <laughs> ตัวอื่นจำไม่ได้ไม่รู้ไก่อะไร เห็นไหมอันนี้เมื่อก่อนก็ผ่าจอมนะ เดี๋ยวจะเอาดินทางหน้าออกให้ดู เนี่ยผ่าจอมให้ออกได้หลายต้นแล้วนะ เอามาหลายรุ่นแล้ว ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้หัวเก่าจะเป็นยังไง เพราะว่า หัวเก่านี่ถ้าเราปล่อยให้เขาออกหน่อใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยหัวเก่าเขาก็จะผุๆไปนะคะ เดี๋ยวจะเทออกแล้วจะดูเดี๋ยวเคลียร์ดินตรงกลางดูก่อนนะเนี่ย นี่ไง เหลือหัวนิดเดียวไม่ใหญ่ เน่าเปื่อยไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะเหลือถ้าทำแบบนี้ต้นที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยที่เห็นอยู่นี้เขาจะไม่ยุบตัวนะจะอยู่แบบนี้จะสดชื่นแบบนี้เลย เราเอาแค่หัวใหญ่ๆตรงกลางเขาออกเพราะว่า รากทุกอย่างอยู่ในต้นนี้เป็นรากใหม่แล้วแข็งแรงหมดแล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่เดิม นี่หัวนี้เดี๋ยวแม่ใหญ่จะล้างสักหน่อย อยากรู้อยากดูปกติแม่ใหญ่ก็ปลูกง่ายๆนะ แต่ทำให้ผู้ชมชมก็เลยจะทำ ละเอียดหน่อยถ้าใครมีปูนก็เอาปูนมาทาไม่มีปูนก็ไม่เป็นไรแม่แย้ก็ไม่ค่อยได้ทาปูนแดงเท่าไหร่ ถ้าปลูกง่ายๆนะคะ ยังไงก็ติดอยู่แล้วนะคะ หัวนี่ถ้าออกยอดใหม่มาหัวเก่าเขาก็จะทยอยผุๆไปเรื่อยๆนะ เราก็จะ รอเอาหน่อที่เขาเกิดมาใหม่อะแหละ จะออกตลอดเรื่อยๆจนกว่าเขาจะผุไปทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จแล้วแม่แย้ก็จะหาวางไว้ที่ร่มเดี๋ยวไปดูที่ปลูกวันก่อนเห็นไหมปลูกล้อมรอบต้นผักหวานป่าเนี่ย ก็สดชื่นนะคะไม่เหี่ยวไม่แห้งรดน้ำเอาไว้ น้ำที่เหลือก็ไปรดต้นอื่นด้วย ก็รดแบบนี้ล่ะค่ะ ถามว่าต้องรองน้ำไหมตัวนี้ไม่ได้รองนะเหมือนอย่างที่พูดมาตอนแรกนั่นแหละ ไม่ได้รองน้ำที่ก้นกระถางวางตรงพื้นดินเลยนะโซนนี้นะ นี่อยู่ใต้ร่มไม้เห็นไหม วางอยู่ใต้ร่มไม้ วางอยู่ใต้ร่มไม้ทั้งนั้นเลยพวกนี้ เดี๋ยวก็ค่อยๆโตเองเดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะ นี่ อันนี้บอนสีสหัสเดชะมีหลายพันธุ์อยู่เหมือนกัน ก็ปลูกประดับบ้านไว้อย่างนั้นแหละช่วงนี้ฤดูฝนจะไม่ค่อยยุ่งยากเรื่องการรดน้ำ นี่ หนุมานอมพระพรา <laughs> นี่ฮกหลง พวกนี้เยอะเลยนะคะ มันฟอร์มกอทั้งนั้นเลยกำลังจะกัดสีสวยๆทั้งนั้นน่ะแม่ใหญ่แอ๊กส่วนใหญ่ก็ปลูกแบบตัดจอมพอเขาโตมาเขาก็เริ่มกัดสีไปเลยนะป้ายสีไปเลยเนี่ย ปลูกเรียงรายเอาไว้ทางเดินสองข้างทางนะคะช่วงหน้าฝนนี่ ก็มีหญ้าบ้างขึ้นนิดหน่อย นี่ตระกูลไก่อย่างนั้นไม่รู้ชื่อไก่อะไรนะจำไม่ได้เนี่ยมัน เอามาปลูก